ค่ะก็ สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
Das ist alles zu da oben, ne?
Ich habe nicht gesehen.
Ja, das siehst du doch.
Soweit. Ja.
Alles zu.
ปิดหมดเลยนะคะร้าน ร้านร้านอาหารนะคะวันคริสต์มาสไม่มีใครเปิดเลย
So, was willst du jetzt?
Ist egal, wie du willst.
Wollen wir jetzt da unten hingehen?
Okay.
Pass auf, da ist ein Fahrradfahrer.
ตอนนี้อันนี้คือใจกลางเมืองนะคะ ที่เป็นแบบ ร้านคาเฟ่ร้านอาหารร้านเสื้อผ้า ก็คือ ปิดหมดเลยนะคะ คือจะมากิน
So, darüber.
อาหารอินเดีย แต่ว่า ร้านปิดนะคะ ร้านไม่เปิดนะคะ ดูสิ โล่งโจ้งมากเลยค่ะ